หยุด เฮ้ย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  ว้าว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 ตัว โอ้ เบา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  อาใจเย็นลูกใจเย็น
นี่คืออาการของหมาดีใจหลังจากที่
หยุด
ไม่ได้พบปะกับ
โอ้ยสูงให้สูง
คุณแม่ของเขา เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง สูง
มันก็จะตื่นเต้นเวอร์วังแบบนี้นะคะ เออ
โอ้
อีกสักพักก็จะไปหยอกกันเพราะว่า
อ่ะ
เพราะว่าแย่งความรักจากแม่
แย่งเขาเอาแย่งกันเลย เออผิวอ้วนผิวอ้วนผิว
ตูม ตูมกลัวซะที่ไหนล่ะพี่ขาม
ดูกันโดดดิ
ตูมกลัวซะที่ไหนล่ะ
มาอ้วนผิวมาอ้วนผิวมานี่
ไม่กลัวหรอก
ขามาขามา
ไม่กลัวหรอก
เอาไปแล้วนะ
หันไปดูแม่ของเขาดีกว่า
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะยุ่งไปแล้วนะ
แม่สิไปไหน ไปไหนมา แม่ไปไหนมา แม่ไปไหนมา พี่ไม่ให้แม่ไปไหนหรอก
นั่งลงก่อน
พี่จะ พี่จะคาบคอแม่ไว้
โอ้รู้แล้วว่าคิดถึงไงคิดถึง หวง อย่าหวงอย่าหวงอย่าหวงกัน
อย่านะอย่านะพี่ขาม อย่าตุ้มอย่า
อย่าหวงกันอย่าหวงกัน
อย่าตุ้มจัดการเลยนี่
ไปแล้วนะไปจริงแล้วนะ แม่เปลี่ยนล้อมาใหม่อะไรกินใหม่กินใหม่ ฉี่หน่อย
เอาซะหน่อย
เอาซะหน่อยแม่แม่แม่เปลี่ยนล้อมาใหม่เหรอ
เอาซะหน่อย แสดงความคิดถึงก่อน เอาให้ครบทุกล้อ ไม่เหมือนนางตูมหรอก ปล่อยมาหาแม่ดีกว่า พี่ขามปล่อยพี่ขามแม่ ให้พี่ขามไปฉี่ไปเถอะ ให้พี่ขามฉี่อ่ะ
เหนื่อยอะเหนื่อยเหรอมันร้อนเหรอ
ตูมหาแม่ดีกว่าเนี่ยพี่ขามยังไม่รู้ตัว ตูมมาอ้อนแม่ดีกว่า ตูมมาแอบมาอ้อนแม่ เอามาเร็ว พี่ขามมาเร็ว พี่ขามมาเร็ว
อืม
อันนี้นะคะ
อืมอืมโอคามโอคาม
หมาอ้วนสองตัวกับแม่ของเขา คิดถึงกันมาก
พี่ขามมาค่ะมาหาแม่ไม่แล้ว
อ้าว ไปแล้ว
ตูมบอกว่าตูมร้อนตูมเข้าไปแล้ว
แค่นี้เหรอ ไม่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 แล้ว
หยองหยองหยองห่างกันอยู่
เอาเอา เอาแม่อยู่นี่นะ
นี่นี่แม่อยู่นี่
นี่แม่อยู่นี่นะ
เร็วเร็วเร็วแม่อยู่นี่เร็ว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 
แม่อยู่นี่
ขามขามแม่อยู่นี่มา
นี่ นี่แม่
เราไปเอาหนมก่อนนะกินหนมไหม
แม่อยู่ตรงนี้ อะไรอ่ะ
เลิกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะเอาล้างเท้าด้วย
เลิกเหอะเหรอ
เอากินด้วย เอา
กินข้าวโชว์แม่มาต้องกินข้าวโชว์เอ้ยกินข้าวโชว์หน่อยมา
อะไรอ่ะ
กินข้าวโชว์กันมามามา
โอ้มด ไม่กินได้ไหมแม่ เบียร์
เบียร์
ไม่กินได้ไหมเล่นกันเฉยๆได้ไหม
กินถามจะกินโชว์
โอ้กินเองก็ได้ดอก
ถามจะกินโชว์
ไม่ไม่ไม่
เอาตูมไม่เห็นโชว์เลยนะ ถาม
ตูมบอกว่าร้อน
ถามกินข้าวโชว์ก่อน
แม่เข้าไปข้างในไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตุมร้อนนะตุมร้อนนะตุมอยากเข้าไปฟัดแม่ข้างใน
ไม่ได้เดี๋ยวต้องขนของก่อนต้องมาขนของช่วยกันก่อนเร็วเนี่ยซื้อนมมาให้อยู่
โอ้
ซื้อผลไม้มาให้อยู่
ว้า ไปดีกว่า
นี่นี่
ร้อนอ่ะไม่ไหวไม่ไหว
นี่ คนเอาใจอยู่นี่นี่เป็นงาน เห็นไหมบอกแล้ว
แม่แม่เห็นไหมแม่เห็นไหมพี่กินข้าวอยู่แม่เห็นไหมแม่เห็นไหม
แม่มาแม่มาแม่มา
พี่เก่งไหมแม่พี่เก่งไหม
สัญลักษณ์คือต้องกินข้าวโชว์ อืมค่ะ อร่อยไหมอะมันอร่อยไหมอะ มันนั่งเฝ้ากันเลอด้วย มันใช่เหรอมันต้องเลอด้วยเหรอกินให้รู้ว่ามันอร่อยมันก็เลยเลอ นี่หอมกันหอมจิ้มกัน
ไม่ ไม่น้องจูมไปไหนเนี่ยน้องจูมน้องจูมไปไหนเนี่ยมาเล่นกับพี่ก่อน
เขาต้องโชว์ก่อน เป็นไงล่ะแม่มาทุกครั้งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเรียกมากินข้าวให้ยากไม่ต้องเลย
โอ้โห เหลือขามจริงๆอะเหลือลูก
เออ มันจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ ว้า
ตาไม่ต้องเรียกยายไม่ต้องเรียกน้ำไม่ต้องเรียกกินข้าววันนี้พี่กินเอง
นู่น น้องอ้วนของเราเข้าไปผึ่งพัดลมแล้ว แล้วพี่เนี่ยกินข้าวโชว์ไปก่อน
นั่นแหละ จริงๆอ่ะต้องนอนกินนะแต่แม่ยกไอ้ที่เป็นแท่นให้ต้องนอนกินโชว์
อื ม
พอยถากินโชว์ด้วย <laughs>
อ่ะ เอาสักหน่อย
หน่อยนะนะ เนี่ยถาดใหญ่ด้วยนะจะหมดไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินอ๋อไปตามน้องมากินข้าวเหรอ
เบี่ยละไปตามน้องก่อน
ตามน้องมากินข้าวเหรอ
น้องผึ่งพัดลมอยู่แม่เข้าบ้านกันเถอะงั้นน่ะ
น้ำก็ไม่กล้ากินตุมตุมเอาแช่แล้วตุมเอาเท้าแช่แล้ว
ตุ่มเอาเท้าแช่ อะ
น้ำก็ไม่กล้ากินแล้ว
เฮ้ย
อืม มันเก่งอย่างนี้นี่เองนะ อืม <laughs> มันแซ่บ
เบียละแม่พี่เบียละ
อิ่มเหรอ
พี่ขอเข้าไปนอนกับน้องกันนะ บายนะแม่นะตามมานะ
ไป ไปก็ไป เฮ้ย <laughs>